ตีปลา
ทำให้ช้าลงนิดหน่อย
สองเนี่ย มันรายงานบอกว่า11 อ้าวแล้วไงให้ เอาไงก็
Có phó đô đốc hải quân phải tàu em mà tất cả đi 10 chiếc. Làm biển tạm biệt luôn.
เป็นทหารนั่นเดิน ก็ เยอะอยู่ครับ
200 ลิตรหลายถังหรือว่า
เป็น10ถังเลย จะเข้านั้นอย่าให้มีเราไม่ยอมหาเรือไม่ให้มี แต่ถ้าทางอื่นไปก็เรื่องของตรง ตัวนี้มันน่าล่องเลยเนี่ย ฮะ เนี่ยอันเนี้ยเขา ให้ใครรู้เลย
เดี๋ยวคุยกันหนกกัน
ให้หนกไป
เพราะไอ้หนกมันเพิ่งมาเคลียร์เมื่อ2-3 วันมทบ42แจ้งกลับมาเที่ยวนี้ ข้าพระพุทธเจ้าเลยเหรอไม่ต้องมีคำนำข้างหน้ามาเหรอครับ เพราะจังหวะมันเลี้ยวตามกันมาแค่นี้
แล้วจมก็จมตรงนี้เลยใช่ไหม จมตรงนี้เลยไม่มีคลื่นเลยตรงนี้ โค้งอย่างเดียว
เสากระโดงมันไหมเห็นไหม อาจารย์เห็นป่ะ มันแหลมแล้ว
คือจริงๆแล้วมันจะต้องไม่มีใช่ไหม
ครับ